สวัสดีครับพี่น้องชาว Garpor Variety ครับคลิปชี้เป้ารถเก่าวันนี้ครับเรามีรถตู้มานำเสนอกันแล้วนะครับนะห่างหายกันไปหนึ่งวันนะ ก็วันนี้ครับเป็นเจ้า Toyota หัวจรวดครับเป็นตัวหลังคาสูงนะครับคันนี้เป็นรถช่วงยาวครับ เครื่องคันนี้เป็นตัวดีเซลนะครับเครื่องเป็น หนึ่ง เค แซด Turbo นะครับ สามพัน ซีซีครับ นี่ ภาษีคันนี้ปีหกสี่ครับเกียร์ธรรมดานะครับ ไมล์เป็นแบบดิจิตอลนะครับตัวนอกนะครับ แอร์เย็นหน้าหลังครับนะ ก็ หลังคาคันนี้ถือว่าสูงเลยนะครับนะถ้าใครอยากจะได้แบบ รถนั่งที่ว่านั่งสบายๆครับใช้หลังคาสูงนี่ ทำอะไรได้เยอะครับ แล้วก็ เบาะด้านหลังที่ลงไว้นี่ไม่มีนะครับนะ ก็ต้องไปดูกันอีกทีครับว่าทะเบียนคันนี้เป็น ชนิดไหนนะถ้าเป็นป้ายเขียวก็ไม่ต้องมีเบาะครับแต่ถ้าเกิดเป็นป้ายฟ้าป้ายดำนี่ก็ต้องไปตามหาเบาะกันนะครับยังไงก็ลองสอบถาม กันดูก่อนครับตัดสินใจนะครับนะก็ผมจะทิ้งลิ้งก์เจ้าของรถไว้ให้ด้านล่างคลิปนะครับเป็นลิ้งก์ Facebook เจ้าของรถนะครับนะสอบถามกันไปได้โดยตรงเลยนะครับ นี่ ราคาผู้ขายคันนี้ก็ตั้งไว้ที่ หนึ่งแสนเก้าพัน บาทครับ หนึ่งแสนเก้าพัน บาท ก็ใครสนใจก็ติดต่อไปได้ครับ ถูกใจยังไงก็ลองไปดูจริงกันด้วยนะครับนะไปลองขับลองเทสดูก่อนนะครับรถเก่าๆนะ ไปเห็นกับตามันจะดีกว่าครับสร้างความมั่นใจนะถ้าใครอยู่ไกลก็ ลองดูครับว่าเรามีเพื่อนฝูงอยู่ใกล้แถวนั้นไหมนะ ก็ไหว้วานให้ไปดูได้นะครับ ก็อันนี้ก็เจอ ก็นำมาฝากกันแล้วกันนะครับนะใครที่กำลังมองหารถตู้อยู่นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามไว้ด้วยครับมีรถเข้ามาใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ